สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามของ Crazy House นะครับ หรือว่าบ้านทรงแปลกประหลาดครับที่ตั้งอยู่ในเมืองดาลัทของประเทศ Vietnam นะสำหรับ Crazy House นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังครับ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเมืองดาลัทเลยทีเดียวนะฮะก็จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางเดินเข้าไปนะฮะ แล้วก็ใกล้ๆกันนี่ก็จะมีจุดจำหน่ายตั๋วค่าเข้าชมนะครับ จุดจำหน่ายตั๋วค่าเข้าชมก็จะอยู่ด้านฝั่งนี้นะครับ ก็สำหรับค่าเข้าชมตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปซื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะว่าค่าเข้าชมสำหรับ Crazy House ในปัจจุบันก็คือปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ราคาจะอยู่เท่าไหร่ครับสำหรับชาวต่างชาติครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านภายในพร้อมกันครับ เอาครับตอนนี้นี่ผมก็เข้ามาอยู่บริเวณจุดด้านภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Crazy House นะครับหรือว่าบ้านทรงแปลกตานะครับของเมืองดาลัทในประเทศ Vietnam นะฮะเดี๋ยวจะเริ่มเดินจากบริเวณจุดทางตรงด้านนี้นะจริงๆก็จะมีจุดตรงด้านนี้ด้วยครับรู้สึกว่าจุดตรงด้านนี้น่าจะเป็นจุดของพวกน่าจะเป็นของพวกซูเวเนียร์หรือว่าจำหน่ายของที่ระลึกนะฮะถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะครับ ก็ต้องใช้เวลาเดินสำรวจก่อนนะครับเอาครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในนะฮะอ๋อตรงนี้นี่ก็จะมีเป็นพื้นที่แผนผังนะครับสำหรับ Crazy House นะฮะก็จุดหนึ่งนี่เป็นทางเข้านะครับ จุดจำหน่ายตั๋วอ๋อตรงนี้เป็นจุดประชาสัมพันธ์นะครับ เมื่อกี้นะที่มีเจ้าหน้าที่เขายืนอยู่สองคนนะครับ แล้วก็จะมีจุดพื้นที่ต่างๆนะฮะเนี่ยครับก็ตามแผนผังตามนี้เลย เดี๋ยวเริ่มจากจุดตรงนี้ก่อนนะฮะเอาครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันนะครับก็สำหรับ Crazy House นะครับ หรือว่าบ้านทรงแปลกประหลาดทรงแปลกตาเนี่ย ผู้ก่อสร้างนี่ก็ถือว่ามีไอเดียที่ค่อนข้างจะบรรเจิด แล้วก็มีไอเดียที่ค่อนข้างจะเก๋ไก๋เลยทีเดียวครับ ในการออกแบบบ้านทรงที่ดูไม่เหมือนกับเป็นบ้านทั่วๆไปนะออกแบบให้มีลักษณะจะเป็นบ้านต้นไม้ก็จะพูดได้ไม่เต็มปากนะครับ เพราะว่าลักษณะเนี่ยมันดูเลื้อยพันกันมั่วซั่วไปหมดนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะมีทางเดินเชื่อมต่อเข้าถึงกันได้ตลอดเลยนะครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้เนี่ย เมื่อกี้นี่ผม จะมาบอกเรื่องเกี่ยวกับค่าเข้าชมนะครับ ค่าเข้าชมของสถานที่แห่งนี้เนี่ย จะอยู่ที่ แปดหมื่น ดง Vietnam นะครับ ตีเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็สำหรับชาวต่างชาตินะฮะ ชาวต่างชาติเนี่ยจะ ซื้อตั๋วในราคาหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าเป็นชาว Vietnam เนี่ยจะซื้อได้ในราคาที่ถูกนะครับ ก็เรียกว่าถูกกันครึ่งต่อครึ่งนะฮะ ชาว Vietnam เนี่ยจะซื้อได้ในราคา สามหมื่น ดง หรือประมาณ ห้าสิบบาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมนะครับ เป็นจุดแรกนะครับ นี่เป็นห้องที่แปดนะ ห้อง แคนการูหรือว่าห้องจิงโจ้นะครับ มาตอนเย็นๆแบบนี้ผมว่าก็ดีนะ นักท่องเที่ยวนี่ก็ ไม่เยอะมากนะครับ สามารถเดินชมได้สบายๆ สถานที่แห่งนี้นี่จะปิดตอนหนึ่งทุ่มนะครับ หรือว่า เซเว่น พี เอ็ม นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาใกล้ห้าโมงเย็นนะฮะ เนี่ยจิงโจ้ก็จะมีรูปปั้นจิงโจ้นี่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่สามารถเข้าไปถ่ายบรรยากาศด้านในได้นะครับ เพราะว่าเขามีการล็อกกุญแจไว้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มีแค่เป็นจุดของโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีจุดทางลงทางด้านนี้แล้วก็ทางเดินขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปนะครับสำรวจ บรรยากาศจากด้านบน เนี่ยครับเราจะมองเห็นบรรยากาศพื้นที่ด้านล่างนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีทางเป็น บันไดเดินเชื่อมถึงต่อกันได้นะครับ เนี่ยบันไดก็จะเชื่อมต่อกันถึงกันหมดนะครับ ในแต่ละจุดนะครับ จุดนี้นี่ก็จะมีจุดที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมากันเยอะนะครับ แล้วก็จะมีพวกทัวร์มาลงกันในแต่ละวันนี่ก็ค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของ เมือง Da Lat ตรงนี้นี่เป็นห้องที่เก้านะครับ เป็นห้องหมีนะฮะนี่ครับ ก็แต่ละห้องนี้ก็จะมีรูปปั้นของชื่อสัตว์นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นเตียงนอนนะ นี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า นะครับ เนี่ยแล้วก็มีรูปปั้นหมีนะครับ มีจุดของห้องรับแขกนะฮะ ห้อง นั่งทานกาแฟเครื่องดื่มนะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบบ้านนะครับ แบ่งกันเป็นห้องๆไปนะครับ แต่ละห้องก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเอง จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ ป้ายนี้ป้ายทางออกนะครับ นี่ก็มีคำเตือนนะครับ ห้ามปีนป่ายนะฮะ ห้าม ปีนบางทีนักท่องเที่ยวนี่ก็เกิดปีนเข้าไปครับ ปีนแล้วมันก็เสี่ยงอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรได้นะครับ นี่ผมก็ มาอยู่บริเวณจุดชั้นด้านบนนะครับ รอบๆนี่ก็จะเป็นพื้นที่ของพวก บ้านเรือนของผู้คนมีโรงแรมนะครับเนี่ยครับฮานโฮเทลนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นจุดของ Crazy House อยู่ ตอนนี้เป็น ห้องที่สิบนะครับ แต่ห้องที่สิบนี่ ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เนี่ยเปิดไม่ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศบริเวณจุดอื่นๆของ Crazy House กันต่อครับ ส่วนตรงจุดห้องนี้นี่ก็จะเป็นห้องของพวกอดีตนายพลของกองทัพคอมมิวนิสต์ของ Vietnam นะฮะเนี่ยครับรูปของอดีตนายพลของกองทัพคอมมิวนิสต์ Vietnam ก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นรูปที่ถ่ายคู่กับภรรยานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะห้องอาหารนะครับ ส่วนจุดด้านนี้นี่ก็จะมีจุดของเปียโนด้วยนะเนี่ยครับ ก็ถูกนำมาตั้งเอาไว้นะฮะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องราวประวัตินะครับของอดีต นายพลของพรรคคอมมิวนิสต์ของ Vietnam นะครับก็จะมีข้อมูลให้อ่านตรงนี้แต่ก็แน่นอนครับส่วนใหญ่ก็เป็นภาษา Vietnam ทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดของ ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นนะครับเนี่ยก็จะมีต้นคริสต์มาสนะครับเราก็จะเห็นบรรยากาศกลิ่นอายของต้นคริสต์มาสที่ถูกตั้งประดับเอาไว้ครับคือบรรยากาศของคริสต์มาสในช่วงนี้ก็ยังไม่เจือจางไปครับแม้จะจะผ่านมาอยู่พอสมควรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกภาพวาดมีเป็นทีวีทีวีนี่ก็เป็นทีวีรุ่นเก่าเลยนะครับ มีจุดของโซฟานะฮะ เก้าอี้นั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับจุดของ reception นะครับ เนี่ยมีโต๊ะนะครับคอยรับเรื่อง ก็จุดตรงของ Crazy House นี่จะเป็นจุดของบ้านทรงแปลกประหลาดที่สามารถเดินเชื่อมต่อเข้าถึงกันได้นะครับแล้วก็ ลักษณะเนี่ยเขาว่ากันว่าดูเหมือนเขาวงกตนะครับคือจะ เดินอาจจะงงสับสนกันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีแบบทางที่บอกชัดเจนหรือว่าป้ายที่บอกแบบ เป็นเอกลักษณ์แน่นอนนะ นะครับแล้วก็ตรงด้านนี้นี่ก็ จะเป็นบริเวณจุดด้านภายนอกครับผมมายืนอยู่บริเวณจุดด้านล่างแล้วนะครับ นะครับลักษณะการออกแบบนะครับก็ลักษณะจะเป็น บ้านที่มีลักษณะคดโค้งแล้วก็จะมีทางที่จะเดินเชื่อมถึงกันนะครับการออกแบบนี่ก็แปลกตานะครับก็ไม่แปลกที่เขาจะเรียกกันว่า Crazy House นะครับก็คือบ้านที่ค่อนข้างจะเป็นทรงแปลกประหลาดนะฮะ นี่ครับก็ไปก็เจอพวกนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะนะครับ ในตรงนี้ก็จะมีบันไดทางขึ้นมาแต่บันไดตรงจุดนี้ค่อนข้างจะชันนะครับ แต่ก็ไม่สามารถขึ้นไปได้นะ เนี่ยครับรูปลักษณ์ของ Crazy House นะครับ มีการแต่งแต้มสีสันนะฮะ เนี่ยครับรูปทรงต่างๆ บรรยากาศนี่ก็ดูค่อนข้างจะแปลกตาเลยทีเดียวนะฮะ ก็เนี่ยนะครับก็เลือกกันเอาเองครับราคาประมาณ แปดหมื่น ดง Vietnam นะหรือก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปบริเวณจุดตรงนี้นะครับเอาครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันต่อครับ นะครับมาอยู่ บริเวณอีกจุดหนึ่งทางขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้นี่จะใช้โทนสีนี่ออกเป็นแนวสีม่วงชมพูนะครับ แล้วก็มีสีขาวแซมเข้ามานะฮะ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมาที่ Da Lat นี่ ช่วงนี้นี่มาได้ตลอดนะครับเพราะว่าแดดไม่ค่อยมีแล้วก็ เป็น อากาศที่ไม่มีฝนตกนะครับแม้ว่าจะไม่มีแดด แต่อากาศนี่ก็ค่อนข้างเย็นสบายครับเป็นเมืองตากอากาศของทาง Vietnam นี่ครับก็จะมีทางบันไดนะครับ ก็สามารถเดินเชื่อมเข้าถึงกันได้หมดนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าไอเดียการออกแบบของ คนสร้างเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเยี่ยมเลยทีเดียวนะ บางคนนี่อาจจะงงนะว่า บ้านแบบนี้เนี่ยทำไมมันถึงได้รับความนิยมวะแต่ความแปลกเนี่ยครับความที่ มีเอกลักษณ์เนี่ยก็เลยทำให้ เป็นจุดขายของ Crazy House นะครับ ตอนนี้นี่ผมก็กำลังจะใช้ ทางเดินขนาดเล็กนะครับในการเดิน เพื่อเชื่อมไปยังจุดอื่นๆนะครับ บางจุดนี่ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าทางนี้ค่อนข้างจะแคบอยู่พอสมควร นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ทางที่ เดินข้ามมานะบันไดเมื่อสักครู่ที่ผมถ่ายคลิปไปนะครับ นี่ครับ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณพื้นที่ด้านล่างนะ จุดของ Crazy House นะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่ไปชมกันมานะครับ ก็จะมีจุดยอดด้านบนสุดอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ส่วนตรงด้านนี้นี่น่าเสียดายครับไม่สามารถเข้าไปได้นะฮะ แล้วก็จะมีบริเวณพื้นที่ตรงด้านนี้นะครับ จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ไปถ่ายคลิปครับเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ เนี่ยตรงนี้รู้สึกจะเป็นพวกเขาควายนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ลักษณะของบ้านนี่ก็ จะเป็นแบบ เขาควายเป็นแบบ เป็นแบบพวกเขาควายเป็นแบบพวกสัตว์นะครับหมีจิงโจ้พวกนี้นะฮะ เอาครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบริเวณจุดตรงด้านนี้กันต่อนะครับ ส่วนจุดตรงด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของสวนนะครับก็จะเป็นจุดไว้สำหรับ นั่งพักผ่อนผ่อนคลายชมบรรยากาศนะครับ เนี่ยก็จะมีการปลูกต้นไม้ครับเพื่อให้ความสดชื่นนะ แล้วก็ตรงด้านนี้นี่รู้สึกว่าจะมีร้านขายพวกเครื่องดื่มด้วยนะฮะ ก็จะเป็นร้านขายพวกกาแฟนะครับ เนี่ยก็จะมีเมนูมากมายนะเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้อเมริกาโน่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวกเมนูพวก ผลไม้ปั่นนะครับแอปเปิลนะครับพายแอปเปิลสับปะรดแตงโมนะฮะมีน้ำสมูทตี้ด้วยนะฮะ มีกาแฟ Vietnam นะครับ แล้วก็มีเมนูอื่นน้ำมะพร้าวนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นไส้กรอกฮอทดอกนะครับโคคาโคล่าน้ำเปล่านะฮะ เนี่ยก็จะเป็นจุดไว้สำหรับ นั่งพักผ่อนนะครับ มีเป็นบ่อน้ำเล็กๆครับซึ่งมีปลาอยู่ นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีปลาเอามีปลาอยู่ด้วยนะแต่ก็อาจจะมีไม่เยอะนะครับ เนี่ยเป็นสวนขนาดเล็กนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมอีกหนึ่งจุดครับที่จะมีผู้คนเนี่ยนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ ด้านตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นบ้านนะฮะ แล้วก็มีบริเวณพื้นที่ชั้นด้านล่างด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชั้นพื้นที่ใต้ถุนบ้านนะครับก็จะมีเป็นการออกแบบนะเป็นที่นั่งนะฮะ นะเป็นทำจากหินนะครับ ด้านตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางไปห้องน้ำนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินดูตรงจุดนี้นะครับ ลักษณะของบ้านนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดของบ้านในสวนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นห้องที่สิบสองนะครับ โอ้ ชื่อนี่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะห้องสำหรับห้องเอาเป็นห้องที่หนึ่งนะครับ เนี่ยครับเขียนแล้วค่อนข้างจะจางไปแล้วครับตัวหนังสือ เนี่ยจะมีจุดของห้องน้ำนะครับการออกแบบก็จะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะดูล้ำสมัยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเพดานด้านบนนะครับมีบันไดทางขึ้นด้วยนะ จุดของบันไดทางขึ้นเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับพวกกลองนะฮะดูครับ ดูการออกแบบนี่ค่อนข้างจะมีความ ดีไซน์ที่ค่อนข้างจะ ล้ำเลิศแล้วก็ล้ำสมัยนะฮะ ไอเดียดีครับไอเดียบรรเจิดนะครับก็ไม่แปลกครับว่าทำไมถึงเป็น สถานที่ที่ได้รับความนิยมส่วนตอนนี้พวกร้านกาแฟนี่ปิดไปแล้วนะฮะเมื่อกี้นี่ผมบอกไปว่ามีเครื่องดื่มจำหน่ายเยอะแต่ก็ปิดไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับอีกห้องหนึ่งนะเป็นห้องมดนะครับห้องที่สองครับห้องแอนนะฮะ นี่ครับมด ก็จะมีพวกรูปปั้นมดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านภายในข้างในก็จะเป็นเตียงนอนนะครับ มีเป็นจุดของโต๊ะทำงานนะครับ ที่นั่งนะครับทานชาทานเครื่องดื่มนะครับ คือบ้านแบบนี้เนี่ยสามารถเปิดเป็นที่พักให้คนมาเช่านอนได้เลยนะฮะ แต่ละอย่างนี่มีพร้อมมากครับทั้งเตียงนอนห้องน้ำนะครับโต๊ะนะครับไว้สำหรับนั่งทานเครื่องดื่มเนี่ยก็เหมือนกับเป็น ห้องพักรายวันหรือว่าจะเป็นรายเดือนได้เลยนะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาทำเน้นเป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สำหรับ Crazy House ตรงด้านนี้ก็จะเป็นจุดของห้องน้ำนะครับห้องน้ำชายอยู่ตรงด้านนี้นะ เนี่ยก็จะมีการออกแบบพวกต้นไม้นะครับเป็น ดัดเป็น รูปแบบต่างๆรูปทรงที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจนะครับ นะครับก็จุดของตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมนะครับ ตอนนี้นี่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเนี่ยอยู่บริเวณจุดชั้นด้านล่างอยู่นะครับ ก็ทางขึ้นไปด้านบนก็อยู่ด้านนี้นะครับ เนี่ยครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ยังไม่ได้พาทุกท่านเข้าไปชมนะครับเอาครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันครับ ครับก็มาถึงคิวของ บ้านตรงด้านนี้กันบ้างแล้วนะครับรูปทรงนี่ก็ถือว่าโอ้โหค่อนข้างจะ ดูแปลกตาแล้วก็มีเอกลักษณ์มากกว่าจุดอื่นๆเลยนะครับเพราะว่าจะมีหลากสีสันนะที่ผสมปนเปปะปนกันไปนะครับ เนี่ยจุดบันไดทางขึ้นนะครับเอาครับเดี๋ยวผมจะเดินพาทุกท่านไปชมบรรยากาศกันนะครับ เดิน ชมบรรยากาศ ของจุดตรงนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะที่ผมจะถ่ายให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มจากตรงด้านนี้กันก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปดู บริเวณด้านภายในนะครับ โอ้ด้านตรงนี้นี่ก็จะ คล้ายๆกับทำเป็นบรรยากาศของโลกใต้ทะเลนะฮะเนี่ยก็จะมีพวกปะการังนะครับ มีสัตว์น้ำนะฮะอย่างเช่นพวกม้าน้ำนะครับมีพวกปลานะฮะ ภาพ street art ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของโลกใต้ท้องทะเลนะครับ เดินเดินนี่ก็ต้องดูนะครับเพราะว่าจะมีเป็นขั้นมีเป็นบันไดนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เลยนะครับ มีน่าจะเป็นปลานะฮะแล้วก็มีเขี้ยวด้วยนะครับกำลังกัดกินปลาตัวเล็กอยู่นะฮะเนี่ยปลาตัวตัวเล็กนี่กำลังเป็นเหยื่อโดนกัดกินอยู่นะครับด้านภายในนี่ก็ ลักษณะจะเป็นเหมือนห้องซิงค์อ่าง ล้างจานนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับพวก ห้องครัวเคาน์เตอร์บาร์นะครับเนี่ยครับบริเวณพื้นที่ด้านใน เนี่ยสีสันของโลกใต้ท้องทะเลนะครับที่ ประดับตกแต่งนะฮะจะมีจุดบริเวณทางขึ้นชั้นบนด้วยนะครับชั้นบนนี่ก็จะเดินขึ้นไปด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปบริเวณจุดชั้นด้านบนนะครับ จะมีอยู่ อืมเท่าที่เห็นนี่จะมีประมาณ หลายชั้นอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยตรงพื้นนี่ก็จะมีการทาเป็นอ่าเป็นการ สร้างเป็นรูปปลานะกำลังแหวกว่ายน้ำนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะ เป็นจุดทางเดินที่จะสามารถเชื่อมต่อถึงกันได้นะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับภาพ เรื่องราวของ การออกแบบนะครับเนี่ยครับพวกศิลปินจิตรกรนะกำลัง สร้างสรรค์ผลงานในการ ทาสีวาดภาพนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงานตรงนี้ก็จะเป็นภาพของ เจ้าหน้าที่กับ นักท่องเที่ยวนะครับ ก็นำเสนอภาพเรื่องราวเกี่ยวกับ สถานที่ของ Crazy House นะครับหรือว่า บ้านทรงแปลกประหลาดแห่งเมืองดาลัทนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายภาพเลยทีเดียวนะฮะ ตรงด้านนี้ก็ สามารถมองเห็นบรรยากาศจากชั้นด้านล่างได้นะครับ ก็จะเป็นทางเดินวนรอบนะ เนี่ยมีพวกภาพ ต่างๆมากมายให้ได้ชมกันนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกับเป็นจุดของแกลเลอรี่นะฮะที่จะ นำเสนอเกี่ยวกับภาพต่างๆนะครับ เนี่ยครับ แล้วตลอดทั้งพื้นที่ตรงพื้นที่ตรงบ้านตรงหลังเนี่ย เรียกว่าทาสีสันประดับตกแต่งเป็นโลกใต้ท้องทะเลทั้งหมดเลยนะครับไม่มีจุดไหนนี่ที่เว้นว่างเปล่าเลยนะครับทุกจุดนี่ก็ถูกแต่งแต้มสีสัน นะครับ เนี่ยแกลเลอรี่ภาพมากมายนะครับของผู้คนนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ รังสรรค์ผลงานเหล่านี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะที่จะ เดินไปยังจุดอื่นๆนะครับ เนี่ยบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะฮะก็ยังคงมีผู้คนเข้ามาชมกันเรื่อยๆนะครับ สามารถเดินขึ้นไปเชื่อมต่อถึงบริเวณพื้นที่ชั้นบนได้เลย ร้านตรงนี้ก็จะเป็นพวก ร้านขายของที่ระลึกนะครับร้าน ขายสินค้านะครับพวกของที่ระลึกซูเวเนียร์นะครับแล้วก็ จะเป็นพวกร้านขายเครื่องดื่มนะมีหมวกมีเสื้อผ้านะครับ เนี่ยตรงนี้มีไอศครีมนะครับ ก็จะเป็นเครื่องดื่มชากาแฟนะฮะ แล้วก็ตรงพื้นที่ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีทางบันไดเชื่อมต่อถึงกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็เนี่ยครับการออกแบบของที่นี่นี่ก็ดูค่อนข้างจะ โดดเด่นมากเป็นเอกลักษณ์มากนะครับลักษณะก็อาจจะดูงุนงงสักหน่อยนะเหมือนเขาวงกตนะครับ แต่ก็ความแปลกของที่นี่แหละครับที่เป็นจุดเด่นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนี่ยมาชมกัน นี่มีจุดทางเดินลอดนะครับต้องระวังหน่อย นะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปถึงบริเวณจุดชั้นด้านบนนะครับ เนี่ยทางลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆกับ สร้างเป็นให้เป็นดูเป็นต้นไม้นะแล้วก็จะเป็นไม้แบบเลื้อยต่อเข้าหากันแล้วก็เป็นทางบันไดนะครับ ที่จะเชื่อมต่อถึงกันหมดนะครับ ด้านภายในตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางลงแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน ขึ้นไปชมบรรยากาศบริเวณชั้นด้านบนนะครับ ตรงนี้จริงๆเนี่ยก็พอเห็น วิวทิวทัศน์แล้วนะฮะ แต่ถ้าจะเอาให้สุดเนี่ยก็ต้องชั้นด้านบนนะครับ นะครับมายังบริเวณจุดชั้นด้านบนนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นชั้นบนสุดแล้วนะครับ นะครับตรงนี้ น่าจะเป็นจุดชั้นด้านบนสุดแล้วไม่มีชั้นไหน สูงไปกว่าตรงจุดด้านนี้แล้ว มีรูปปั้นของคนนะครับ
Don't move, Meg. Carry on looking the way you were looking.
ห้ามปีนนะครับ ห้ามปีนป่ายบนรูปปั้นนะ
I mean, it is, but you were just looking there anyway.
ตรงนี้ก็จะเป็นมนุษย์นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับจับมือกันนะฮะ เพราะว่า
Else in the vista.
ความสัมพันธ์ของมนุษย์กับต้นไม้เนี่ยก็ต้อง พึ่งพากันแล้วก็เกื้อกูลอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ โลกถ้าเราขาดต้นไม้ไปเนี่ยก็ อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นพวก น้ำท่วมนะครับภัยพิบัติต่างๆนะครับ
Photographing you the way we found
ส่วนคนที่ทำลายเนี่ยก็จะเป็น มนุษย์เนี่ยนะครับ ที่จะทำลายนะ
It's nice there.
ก็เป็นจุดที่จะมีผู้คนมาถ่ายรูปนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีช่องครับ โอ้แล้วก็มีทางตรงนี้สามารถ ออกไปนั่งชมบรรยากาศได้นะฮะเนี่ยครับบริเวณชั้นด้านนอก ถือว่าพื้นที่นี่ก็กว้างอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ Crazy House นะครับ เนี่ยยังมีผู้คนมานั่งชมบรรยากาศตรงนี้ครับทางก็จะเชื่อมต่อเดิน ถึงกันหมดได้เลยนะฮะ แล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถ ชมวิวบรรยากาศของที่เมืองดาลัทนี่ได้นะครับ เดี๋ยวเดิน เดินจากนี้ก็มองเห็นวิวบรรยากาศนะครับ วิวบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ห้าโมงครึ่งนะครับ นี่ครับวิวบรรยากาศของเมืองดาลัทมองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับภูเขาที่มองเห็นอยู่ลิบๆตาตรงนู้นนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นจุดของบ้านเรือนของผู้คนนะครับ เป็นจุดเอาไว้สำหรับชมวิวบรรยากาศแบบสามร้อยหกสิบองศา นี่ครับบริเวณจุดของชั้นด้านบน บรรยากาศของเมืองดาลัทนะครับ เมืองตากอากาศ ที่มีชื่อเสียงของทางประเทศ Vietnam นะครับ ก็ถือว่าใครจะมาชมนี่ก็สามารถมาชมบรรยากาศกันได้นะครับ สำหรับ ที่ Crazy House นะครับเปิดอยู่ทุกวันนะครับ จะปิดให้บริการตอนช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ราคาค่าเข้าสำหรับชาวต่างชาติอย่างพวกเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ดง Vietnam ครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ก็มาชมครับบรรยากาศของบ้านรูปทรงแปลกตาแปลกประหลาดนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์ไอเดียที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมของ คนออกแบบนะครับซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของที่ Da Lat นะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของ Crazy House นะครับหรือว่าบ้านทรงแปลกประหลาดครับที่ตั้งอยู่ในเมืองดาลัทของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ